เอาตัวเดียว ร้อยเลย เอ้าได้นี่
ถอยที่อะไรเปล่ามัน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
お父様ってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
ไอ้เหี้ยแก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
祭りはまだまだこれからよ。
อู้สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไปสู้กับมัน
นกกระจิบโหดจัง
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
お花見ができたら素敵ね。
ฆ่าไปได้เต้นตัวเดียวนะ
แตกไป
行くわよ。桜の洗礼を受けなさい。
แม่งติดตอนสองอีก
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้นก
祭りはまだまだこれからよ。
แดนเรายังไม่เกิด
เฮ้ย
แรงนะเว้ย
ฟิกมาฟิกมา
กูไม่มีกดฟิก
好きなものは抹茶とアニメ。
ไล่ต่อไปเลยเต้นไล่ต่อไปเลย
ถึงได้ไงวะ ได้ไหมได้ไหมโอเคพอแค่นี้เรามาห้าตัวเลยเหรอนี่
พอแค่นี้แล้วแยกทางกัน
祭りの始まりよ。
กูได้สิบหกบาทเองเหรอกูอยู่กับไอ้เต้นกูรวยกว่านี้อีกเมื่อกี้กูตีคิดได้สิบหกบาท
桜が舞い散る中、お花見ができたら素敵ね。
อยู่กับกูได้เท่าไหร่
เนี่ยได้ยี่สิบสี่ละขนาดหารกับเพื่อนนะไม่ดีไม่ดีแต่มึงมีชุบอยู่
อะ อะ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 
มันจะเอากูนะ
มันไม่ดึงไอ้เหี้ย
桜色、綺麗でしょ。
มีชุบครับน้อง
จิบหายละ
มีทริกด้วย
อ่า
อ้าวไม่โดน
อ่าเอ้ยเกือบตายเกือบตายเมียเราลงล่างถ้าเมียเรามาบนแตกมาแล้ว
ช่วยด้วย
เฮ้ยได้นะป้าเอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยมีคนลุมซอลสกรรม
กูกลัวมันยิงอันติใส่หัวกูลาวิว
お父様ってば、
ถูกโจมตี
引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
เจ็บนะ
Ally has been defeated. Onslaught. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เชดีมาอีกละเป็นไรกันว่าฟ้ากว่า
ก็เราเวทมันมันก็เวทเราแลกกันไง แต่รอบนี้เหมือนจะไม่ได้นะ
ไม่ได้เราไม่ได้ด้วยนะ
ป่าเราตาย เฮ้ยดึงแล้ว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 
ถูกโจมตี
ไม่มีกูไม่ไปชุบเล่น
มันมันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิก เราจะแลกไปเลย
กูโดนใครตายถ้ากูไปเมื่อกี้
แลกไง
人類共同発展委員会の理事長よ。
กันแรกเกิน
好きなものは抹茶とアニメ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
どうぞよろしく。
โอ้โหเหี้ยโดนอันติ
เฮ้ยแม่มาสวย
祭りはまだまだこれからよ。
สวยมากเพื่อน
ได้ตัวนึง
ขอบคุณที่มา
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่
โทนาคอสอยู่ไหน
ปืนใหญ่ เจสอิมแนลสตอง
ちょっと一休み。
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
สลับไปแล้วสลับไปแล้ว
祭りはまだまだこれからよ。
ฟิล์มอย่าไปฝืน
เอโซเมโซ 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 ไอ้เหี้ยแม่งรอดไอ้สัส ตัดสวย เมโซเมโซ
เลยยิงไงเฮ้ย
เมโซเมโซ
แรงไงมันแรงไง
เฮ้ย
お父様ってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
แต่มึงขัดมันอะ เออทำไปเพื่อโดดเข้าไปให้ฟอร์เรนลำเฉย เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดแล้ว
มึงทำเพื่ออะไรก่อน เฮ้ยครึ่งหลอด
กูไม่มีล้างเพื่อน
ไม่เป็นไรได้ชุบมึงขึ้นมาทีนึงก็เหมือนล้าง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เมโซเมโซ
祭りの始まりよ。
สวย
Has been defeated.
อะไรขนาดนั้นวะนะ เมโซเมโซ
เอาตัวเดียวอะไรวะ เออ
มันเป็นไล่เอเลนดอร์เอ้าแล้วเอเลนดอร์กลับมาให้มันฆ่าทำไมเนี่ย
เว้ย
โอ้ยเมโซเมโซ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
祭りの始まりよ。桜の洗礼を受けなさい。
ไม่น่าฆ่าสิบตัวเลยนะ
祭り大火祭へようこそ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ากูสวยละ เอา มันสวยกูอะ
เอา
<laughs> ลำไม่ติดเฉยอะไรมันไม่รู้ ใส่กูวิ่งมาด้วยแม่งตื่นเต้น
祭りの始まりよ。
เฮ้ยดึงดึงเฮ้ยนาคอ
桜が舞い散る中、お花見ができたら素敵ね。
ตันมัน ยืนบังลายอย่าให้แก๊กดึงกู
祭りはまだまだこれからよ。
นาคอสตาย
行くわよ。
ยืนไว้เต้นเดี๋ยวกูยิงตัวนี้
桜の洗礼を受けなさい。
ยิงป้อม เต้นอยู่ไหนวะเอากลับบ้าน
กลับบ้านละ
กลับด้วยดีป่าวะ มีโดนไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีใครเข้าถึงมึงหรอก
ใช่เหรอไอ้เหี้ยฟอร์เรนจิ้มมาก็ถึงแล้วนะ
お父さんってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
มิโซมิโซ
祭りの始まりよ。大火祭へようこそ。私はキャフェニー、
แต่ดาร์กต่อเลย
共同発展委員会の理事長よ。好きなものは抹茶とアニメ。どうぞよろしく。
นะมันงูเก่าหรือเปล่า
เออวะ เอาเอาแล้วได้ไอเต้นไปไอเต้นไล่มัน
เฮ้ย อ่าพลาดแล้วมึง
中、お花見ができたら
มึงพลาดแล้ว
กลัวไปดึงอีกรอบอ่ะเพื่อน ฟิกสวย ล้าง
祭りはまだまだこれからよ。
เอดอ
ถอยก่อนถอยก่อน คนเล่นตัวเดียว
เรียบร้อย เอาดิแลกกับเอดอที่เราเสียไป ชิบหายเต้นเต้นมาทางนี้เต้น
เฮ้ยอีพีม
เอาแล้วโดดเข้าทำไมนั่น เอา
ไม่ไหว เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอามันเมโซเมโซนะ
春の匂いが満ち溢れているわ。
<laughs> จบเลยไหมเนี่ย
祭りはまだまだこれからよ。
ไม่หรอกว่าอย่าโดนดึงอย่าโดนดูด อย่าโดนทั้งสิ้นมันมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ฟิกหลบโดนพอดีเป๊ะเลยอ่ะเพื่อน เหมือนจับวางอะเมื่อกี้นะอ้า วางทันสวย
อ่า
ได้หายใจต่อ
เมตูเปโต
好きなものは抹茶とアニメ。どうぞよろしく。
มึงพลาดละนาคอส
เฮ้ย
กูรอมึงทำแบบนี้อยู่เลย
สวย
ไอเต้นกูว่าเล่นได้มึงเชื่อกูไหม
ไม่ไม่ชุบนะไม่ไม่ชุบนะ
กี่วิกี่วิยี่สิบเอ็ดเหรอมีล้างไหมล่ะ
มีมีมี
อืม เล่นก๊อตดีกว่าไป เพื่อนโดนดึงเมโซเมโซไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่มีชุบ ร้อยเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาได้นี่
ถอยเหี้ยอะไรเปล่ามัน
祭りはまだまだこれからよ。
เมโซเมโซ เฮ้ย อืม <laughs>
桜の洗礼を受けな
กูพิมพ์เหี้ยอะไรตัดเหล็กเหี้ยอะไร
お父さんってば、
นี่ใครได้สักคน
引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
ยีน่ะคนออก
ตัดเลือดไม่ตัดฟอเรนตีไม่ตายนะเว้ย กูพูดจริงนะแครี่สองก็ตีไม่ตาย โอเค อ่าแล้วโดนกู ตายซะมึง โดนกูเฉงให้ซะ แครี่รี
แครี่
桜が舞い散る中、
เออ
お花見ができたら素敵ね。
อัตราเตียนล่าสุด
ออกยัง ไปเลยตีได้เลย
ดูมิเช็คพุ่มให้
กูมีเกิดนะ
私はキャフェニー、人類共同発展委員会の理事長よ。
เราหาเรื่องบวกได้นะไม่ต้องตีก็ได้ก๊อตอะ
アニメ、どうぞよろしく。
ไม่มีล้าง
แครี่มันก่อนอะ
An enemy has been defeated.
โอ้มีใครไปถึงเมโซแล้วเมโซแล้ววะ
<laughs> ใครก็ไม่ถูก
โอ้ยยิงมาแล้ว นาคอสมาปาดไหมเต้นกลับช้ายัง เอ้ยมันตีต่อนะเนี่ย
春の匂いが満ち溢れているわ。
นี่ไงตียิงด้วยสัตว์ กูไม่สนแล้ววิ่งไถ่แม่งเลย นี่ไงไอสัตว์
ไว้
ไอสัตว์
ไปต่อเลยตัวเอง
เมโซเมโซ
เรือไม่ตัวตัวเดียวหรือมันเรือไม่ตัวตัวเดียว
อ่ะเมโซตัวเดียวได้เลย
祭りの始まりよ。
เดี๋ยวกูวิ่งยัดเลยเมโซตัวเดียวเนี่ย
祭りはまだまだこれからよ。
มันอยู่ในภูมิไอสัตว์พวกไม่รู้กันจริงเหรอไม่งั้นกูยิงเข้าไป
ไม่สู้ไม่โต
เมโซเมโซ เมโซเมโซ
เฮ้ยใครเกิดวะแก๊ก
เออแกเกิดแล้วกูโยนซะละ
มึงแทงป้อมเลยเหรอ
โทษทีติดโยนไปหน่อย
妖怪が紛れ込むなんて。
ถ้าแก๊กมันเก็บห้าได้ก็ให้มันชนะไปเลย
ไม่สู้ไม่โต ถึงเปล่า
ไงดูดดูดเข้าบ่อห้าคน <laughs> ดูดเข้าบ่อห้าคนก็ตายนะ ตายหมดได้นะ
役者になったみたいで楽しいわ。
มันจริงๆคาเปจิโน่ <laughs>